ผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ต้องนำมาเตือนภัยค่ะหลังจากมีกลุ่มมิจฉาชีพออกมาอาละวาดสวมรอยส่งพัสดุทั้งที่เจ้าของบ้านเขาไม่ได้สั่งของมีคนตกเป็นเหยื่อด้วยนะคะซึ่งกลโกงเนี่ยเขาเรียกให้มีการเก็บเงินปลายทางพอแกะออกมากลายเป็นเสื้อผ้าโทรมๆไปชมภาพกันค่ะ นี่เป็นสภาพเสื้อผ้าเก่าๆโทรมๆจำนวน2ชิ้นที่คุณแม่สมหวังนะคะชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสักบุรีจังหวัดชัยนาทเขานำมาให้ทีมข่าวดูหลังจากมีพัสดุเก็บเงินปลายทางที่บริษัทขนส่งนำมาส่งให้แล้วมีการเรียกเก็บเงินมูลค่า437 บาทส่งมาเป็นชื่อของลูกสาวค่ะคือคุณแม่สมหวังเนี่ยเขาก็ไล่ฟังนะคะบอกว่าเมื่อสอบถามถึงที่มาที่ไปว่าใครเป็นคนสั่งพัสดุทั้งหมดปรากฏว่าคนในบ้านก็ตอบว่าเอาไม่มีพอไม่มีปั๊บเนี่ยก็เลยรู้เลยว่าอ้าวแสดงว่านี่คือกลโกงของมิจฉาชีพที่ส่งของมาแล้วก็หลอกเก็บเงินเอาไว้แล้วนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เขาก็เอะใจว่าเขาไม่ได้สั่งช่วงเนี้ย
อืม แต่ไม่มั่นใจ
แต่ นั่นแหละแล้วก็รับแล้วก็
ก็จะเป็นต้องจ่ายตังค์
ฉีกดูเลยจ่ายตังค์
แล้วพอมาดูข้างในเนี่ยเป็นไงฮะ
ก็ตกใจสิ
ครับ
เขาดูเองเขาดูที่โน่นแม่โดนแล้วแม่โดนแล้ว
อืมอ๋อ อืม คือสภาพเนี่ยเป็นผ้าขี้ริ้วเลย
แล้วตัวละ200 กว่า
อ๋อ แต่มาดูสภาพแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วโดนหลอกแล้วล่ะ
ใช่แล้วโดนหลอกแล้ว
ทีมข่าวก็ได้รับข้อมูลจากคนในพื้นที่จังหวัดชัยนาทอีกประมาณ 4-5 รายนะคะนอกจากในอำเภอสรรคบุรีค่ะเขาบอกว่าได้รับพัสดุแล้วก็รวมตัวรับไปแล้วแล้วก็จ่ายเงินในลักษณะนี้ไปแล้วด้วยนะคะรวมความเสียหายกว่า 2,000 บาทและเมื่อตรวจสอบที่ห่อพัสดุพบเบอร์โทรศัพท์ของผู้ส่งสินค้าทีมข่าวก็เลยลองโทรกลับไปพอโทรไปปั๊บเนี่ยไม่สามารถที่จะติดต่อได้ไม่มีการรับสายจึงนำมาเตือนภัยกันว่าหากมีพัสดุมาเก็บปลายทางแบบนี้ควรจะต้องไตร่ตรองให้ชัดเจนก่อนถามคนในบ้านก่อนว่าเป็นของใครก่อนที่เราจะจ่ายเงินไปนะคะจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อค่ะ